สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูกระเจี๊ยบผัดไข่ค่ะ ก็วันนี้มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆนะคะ แล้วแถมดอกกระเจี๊ยบผัดไข่เนี่ยจะนำไปรับประทานกับอะไร รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ พร้อมกับน้ำพริกน้ำปลา น้ำพริกต่างๆก็ได้ค่ะ หรือว่าน้ำพริกกะปินะคะ เข้ากันมากๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือกระเจี๊ยบเลือกเอาแบบอ่อนๆมาแล้วก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ การเลือกกระเจี๊ยบก็อยากให้เลือกกระเจี๊ยบที่อ่อนนะคะ อย่าเลือกแบบแก่มาค่ะ ถ้าเลือกแบบแก่มาก็จะเหนียวค่ะ เป็นเส้นใย มาดูวัตถุดิบต่อไปจะใช้เป็นไข่ไก่ทั้งหมดอยู่ที่3ฟองตอกใส่ถ้วยไว้เลย แล้วก็เป็นกระเทียมจีนใช้อยู่ที่3กลีบใหญ่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาหั่นกระเจี๊ยบกันค่ะ วิธีการหั่นก็คือไม่บางจนเกินไปแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปค่ะ วันนี้เราจะมีการผัดกระเจี๊ยบนะคะ เพื่อนๆก็รู้อยู่นะคะว่ากระเจี๊ยบจะมีเมือกค่ะ วันนี้จะมีเทคนิคในการผัดยังไงไม่ให้เมือกนะคะ ออกมาแล้วก็ไม่ให้มีเมือกเวลารับประทานแล้วบางคนไม่ชอบนะคะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคนี้เลยค่ะ และขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆดูวิธีการหั่นกระเจี๊ยบไปก่อนค่ะ และขั้นตอนในการหั่นกระเจี๊ยบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป วันนี้แอดมินใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ต่อไปค่ะก็ติดแก๊สติดไฟจากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะกวนไข่ก่อนนะคะ ก็คือนำไข่ลงไปเจียวก่อนค่ะ กับน้ำมันหมู ขั้นตอนนี้เราก็จะเจียวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไข่จะแห้งนะคะ ก็ใช้เป็นแบบคนๆแบบนี้ตีไข่ให้แตกก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆคนไป แล้วก็พอไข่สุกเนี่ยเราก็จะผัดไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆจนกว่าไข่จะแห้งนะคะ ไฟที่ใช้แอดมินใช้เป็นไฟกลางค่ะ และเมื่อไข่สุกแล้วก็ผัดมาจนแห้งแล้วค่ะ เราก็ตักไข่ขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่กระทะเป็นใบเดิมนะคะ ตั้งกระทะใบเดิม จากนั้นก็ใส่น้ำมันหมูลงไปค่ะ ติดแก๊สติดไฟค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะเจียวกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วให้มีสีสันที่สวยๆค่ะ เหลืองๆเลย และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ใส่กระเจี๊ยบลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ปรับไฟขึ้นมาเป็นไฟแรงเลยค่ะ แล้วก็ผัดไป ต่อไปค่ะ เราจะปรุงรสชาติใส่แค่2อย่างเท่านั้นก็คือซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ตรงนี้ก็ยังเป็นไฟแรงอยู่นะคะ จากนั้นนะคะให้เราผัดไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้จะไม่ใส่น้ำอะไรลงไปแล้วนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กระเจี๊ยบนะคะ คายน้ำเมือกออกมาค่ะ และขั้นตอนตรงนี้นะคะ ไฟจะไม่ปรับนะคะ จะต้องเป็นไฟแรงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ผัดให้เร็วๆค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ใส่ไข่ลงไป จากนั้นก็ทำการผัดต่อค่ะ ก็ผัดตรงนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าน้ำเมือกนะคะ จากกระเจี๊ยบไม่คายออกมาเลยค่ะ ก็คือไม่มีเมือกออกมาเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่น้ำลงไปนะคะ เมือกออกมาแน่นอนค่ะ ผัดของเราก็ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำกระเจี๊ยบผัดไข่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้แอดมินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ